นี่ เจ้าของนี่แข็งมากมากมากนะครับ องค์ไหนเลือกให้ราคาปุ๊บเก็บนะครับ เจอแบบนี้ก็เหนื่อยนะครับผมบอกว่าคราวหน้าพี่บอกราคาที่พี่อยากได้เลยดีกว่า ผมสนใจแล้วผมเช่าดีกว่าอย่าบอกให้ผมให้ราคาเลยเพราะให้ราคาแล้วปวดหัวทุกทีนะครับ นี่เป็นรุ่น9นะครับ รุ่น9งามเอก แต่เรียวมี่แม่งเวลาไลฟ์สดแล้วซูมไม่คม เดี๋ยวนะอีกทีนะ คมสู้หัวเว่ยไม่ได้เว้ย พูดถึงความคมของกล้องเวลาไลฟ์สดนะ หรืออาจจะเป็นวันแรกของผมไม่รู้นะอาจจะคมสู้หัวเว่ยไม่ได้ แล้วก็ คมสู้ iPhone ไม่ได้เฮ้ยแต่ก็คมนะ7642นะครับอยู่นะครับโอเค ยังคมอยู่นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฝั้นรุ่น9เป็นรุ่นที่ เก๊โคตรเยอะอะ เก๊แม่งเยอะแบบแล้วแม่งมีเก๊ทุกบ้านเลยนะ ต้องใช้ว่าเป็นเหรียญที่มีเก๊ทุกบ้านเลย นะเพื่อนๆดูนะ เพื่อนดูตรงนี้นะบางคนบอกว่าพี่งามเอกคืออะไรอ่ะนี่นะพี่เพื่อนๆดูนะดูตรงนี้ดูตรงนี้ตรงปลายมีดนี่นะ ปลายมีดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราส่องด้วยกัน ปึ๊บ เหมือนมีตัวหนังสือ ซ้อนกับหัวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนเหรียญแล้วนะ ปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไรเอ้า นี่เขียนว่าอะไร เดี๋ยวก่อนนะซูมก่อน ซูมโอเค ใครตอบถูกคนแรกผม แจกพระหลวงพ่อพัดให้คุณ1เหรียญแล้วกัน บอกตรงๆเหลือไม่กี่เหรียญแล้วจริงๆนะ แจกจนหมดเลยนะครับ นี่อ่านว่าอะไรโอ้โหคุณชัยโอ้โหไม่ใช่ละคุณชัยภูมิคุณไม่แชร์ให้ผมผมลืมบอกว่าต้องแชร์ให้ผมเลยนะผมจะดูว่าคนแรก ไม่มีใครแชร์ให้กูเลยสักคนนะฮะ <laughs> นี่ตอบถูกไม่แชร์ผมไม่ให้นะผมบอกให้ก่อนนะ มีคนตอบถูกเยอะมากตอนนี้แต่ยังไม่เห็นโอ้โหคุณสงกรานต์ท่าพระจันทร์ คุณแชร์ให้ผมนะครับคุณสงกรานต์ท่าพระจันทร์คุณตอบถูกว่างามเอกคุณเป็นคนแรกที่แชร์ ให้ผมแล้วก็ตอบถูกนะครับ คุณกด @J แล้วก็85ตัวบอกว่า คุณตอบถูก ให้แจกพระ เจ้าสัวหลวงพ่อพัด1เหรียญนะครับ บอกตรงๆเหลืออยู่10กว่าเหรียญนะครับทั้งหมดอะ สร้าง 300,000 เหรียญเหลือ10กว่าเหรียญนะครับ โอเคนี่ครับอ่านว่างามเอกถูกต้องครับ นี่คืองามเอกนะครับด้านหลังเป็นบาท นี่อัฐบริขารนะครับ อุดมสมพรในรุ่นนี้จริงๆชื่อดีนะอุดมสมพรนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่น9นะครับ